เอาแล้วมาดูเกมในคู่ต่อไปครับเป็นเกมระหว่างยักษ์เขียวกับทางด้านเกียรติเพชรครับ เกียรติเพชรในฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีครับผิดกับทางด้านยักษ์เขียวเกมนี้เรียกว่ามาเจอกันเองครับ ยักษ์เขียวฤดูกาลที่แล้วผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับวันนี้ก็เหมือนจะขาดตัวเล่นไปบางตำแหน่งด้วยครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับ เกมก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่ที่ผ่านไปครับโอ้โหเพื่อนตั๊กนี่แสบโซนจริงๆครับไป ยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับแม่ เอามาดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ขอทางสั้นครับเกียรติเพชรในชุดเอียมน้ำเงินครับ เปิดชันแหละอ่าแล้วจังหวะ เป็นเกียรติเพชรได้ทุ่มครับเล่นเร็วทันทีเหมือนกันครับ จับ ให้ตรงกลางมาสวยครับแล้วดูครับตรงนี้แม่ลื่นล้มไปเองครับดูครับแล้วโดนสวนกลับมาน่ากลัวครับยักษ์เขียวให้ทางซ้ายครับ ไหลแล้ว ยิงลูกนี้แม่ชันแหลบครับยังเก็บได้ครับยักษ์เขียวพี่บอย บางกันอยู่ครับเปิดยัดลูกนี้ชันแหลบครับจังหวะสอง โอ้แล้วแม่จังหวะสุดท้าย ยังได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับเกียรติเพชร วันนี้ตัวผู้เล่นดูเหมือนยังไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยครับเกียรติเพชร ย้อนกลับมา ยกมาสวยครับแล้วแหมจังหวะเอาไปโอ้โหเบสมา จังหวะบางลูกนี้เพื่อนเล่นยากเลยครับ ล็อกแล้วเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับยักษ์เขียว ไปตั้งกันใหม่ครับเบส ทางขวาพี่หลัง เอาแล้วแต่จ่ายบอลน้ำหนักเกือบขาดครับตอนนี้มีฝนตกลงมาในสนามกับลูกฟุตบอลครับอาจจะลื่นได้นิดนึงครับ คือทางซ้ายครับตรงนี้ไหม เบสเปิดลูกนี้ แหมเก็บไม่ได้ครับสำหรับยักษ์เขียว ต่อบอลกันพลาดไปเองครับ ให้ทะลุช่องขึ้นมาดูว่าเกียรติเพชร ชิปมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหจับบอลแล้วโอ้โหมันลึกเกินไปแล้วสำหรับเกียรติเพชร อ่าน่าจะเป็นทางด้านสอนชัยครับ ตามที่บอลเอ็ม ซ้ายมีเติมครับออฟ เอ็ม ล็อกแล้วไม่ผ่านอาแล้วสวนกลับแล้ว สอนชัยลุยมาผ่านหนึ่งจะลุยสองแหมจังหวะสองตู้ครับยังไม่เก็บได้ครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอล สอนชัย โอ้ลูกนี้โดนแย่ทิ้งครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มเล่นสั้นครับ บอลแหวกมาตรงกลางดูครับลูกนี้จะไปทางเดิมอีกครับพนักเกียรติเพชร เล่นยากครับลูกนี้ ไม่เปลี่ยนแกนครับ ทุ่มยัดขึ้นมา ย้อนสวยครับแม่สอนชัยจับบอลไม่ดีแล้วพี่บอยโอ้โหจังหวะจะแหวกอีกบอลครับยังถึงก่อนครับลูกนี้เตะทิ้งไปเลยครับ ย้อนกลับมาบอล ขอสั้นๆครับ จ่ายลูกนี้แม่ไม่ทะลุครับ ขายปังเหรอครับขายหมู ใบไม่เอาไปเหลือ ใส่เอี้ยมคนหนึ่งไงไอ้รุ่นแรกอ่ะแล้วมาวุ้อีกใบหนึ่ง ที่คนยิงอ่ะ คนยิงอ่ะที่ไป อัดฟรีคิกตรงนู้นอ่ะ รุ่นแรกอ่ะ นั่นแหละคนที่ยิงอ่ะที่เขายิงอ่ะที่ใส่เอี้ยมอ่ะแข็งสุดอ่ะ แล้วก็มาวุ้อีกใบหนึ่ง ได้มาหนึ่งใบ โอ้โห ไม่แล้ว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 ไอ้นี่กันยังไงเนี่ยไอ้เรื่องตัวผู้เล่น รู้สึกว่า แปลกๆครับเปลี่ยนอะไรกันเนี่ย
เอาเด็กมาให้ลองตัว เออตัว แบบแบบ
เล่นงงอะไรวะพอไอ้นี่ปุ๊บเปลี่ยนยกชุดเลยเหมือนก็ยังไอ้นี่กันอยู่นะ เออตัวเยอะกันไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆปรับ ถ้าแบบนี้ จนไม่ไหว
นายไปไหนไปสนามนู้นเหรอ
นี่อยู่ข้างล่าง เอ็ม พี่เน่ง ย้อนกลับมาเอ็ม สั้นๆครับบอย เอ็ม เปิดทะลุมาบอยไหลทางซ้ายครับโอ้โหแล้วยิงลูกนี้ออฟไม่ตรงต่อครับ โอ้โหแล้วดูว่าพี่บอยพยายามจะ speed ไปลูกนี้แม่ โนยังออกมาดักจังหวะได้ดีครับ เป็นโกลคิกขึ้นมาครับเกียรติเพชร พอสั้นๆเลยครับบอล ให้ลงกลางมาว่างครับขอนชัย แหมจังหวะจะหลบไม่ผ่านครับแล้ว บางอยู่ต่อส้นจังหวะนี้เปิดฉลับอีกทียังได้ครับ ขอนชัยยกทางขวาลูกนี้ แหมจังหวะสุดท้าย แล้วไปเล่นง่ายครับแม่ออฟลูกนี้เกือบเสียบอลครับ ทุ่มยัดเข้าในมาตรงกลางครับเอ็ม อ้าวแล้วไปเล่นยากครับลูกนี้ดักกลับมาได้เกียรติเพชรซ้ายมีเติมล็อกเข้าขวาแล้วไปจ่ายโอ้โหยังตามทันครับ โอ้แล้วลูกนี้ลื่นล้มไปครับแล้วเป็นลูกทุ่มเล่นเร็วมาเท่านี้เช็ด จับอีกทีนึงแม่ดูว่าเกียรติเพชรยังไม่มีช่องครับย้อนกลับมาบอลเข้าขวาลงยิงแล้วลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โหเสาตู โอ้ยิงลูกนี้ถือว่าเข้าเป้าเลยครับจังหวะสุดท้ายมาปัดทิ้งเอาไว้ครับผู้สาตูของยักษ์เขียวครับ ปฏิเสธเอาไว้ได้ครับได้เป็นแค่ corner kick ทางด้านซ้ายเท่านั้นครับ เปิดจับเข้าในมาจับแรกไม่ดีครับดูครับพี่บอย บางอยู่แล้วก็สวนกลับครับ จังหวะโอ้โหมาแล้ว speed ลูกนี้เข้าขวาเปิด ไม่ผ่านสอนโอ้จังหวะนี้สอนทองครับ โอ้ดูแล้วนะวันนี้ลงทั้งคู่ครับสอนชัยสอนทอง เต็มเตะมุมด้านขวาครับ เล่นสั้นๆครับ โอ้โหแล้วพี่บอยโอ้โหเปิดไม่ดีนะจังหวะนี้โดน สะกิดนิดนึงครับเปิดไม่ถนัดครับ เล่นสั้นๆเลยครับ เอ็ม ออฟ ออฟแม่ดูก็ขึ้นหน้าลำบากสั้นๆออกมาเอ็ม บางสนามเลยครับทางขวาพี่เน่ง โอ้โหแล้วดูแล้วแม่ความแข็งแกร่งครับแต่ยังได้อยู่ครับยักษ์เขียว ข้างหน้าว่างให้ทางขวาครับ อ่าจังหวะนี้ไปเสียบอลแล้วโดนสวนจับบอลได้ด้วยครับเกียรติเพชรแล้วจะสวนครับดูครับ สับแม่เจอเบสไม่กล้าขึ้นข้างหน้าครับโอ้ แล้วสอน สอนทองลูกนี้จับบอลไม่ดีครับจับไม่อยู่เองครับสนามมันลื่นด้วยครับ ขอสั้นๆครับ คุณเองโอ้ยแล้วมาตัดสินว่าไงครับโอ้จังหวะนี่ไม่ให้เล่นต่อครับ ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เปรียบแล้วลูกนี้ฝ่าจนได้ครับ ผู้ตัดสินมาเตือนเลยนี่ครับเรื่องไปเตะข้างหลังเมื่อสักครู่ครับ อ่า ต้องอย่าลืมครับเล่นกีฬาฟุตบอลครับ จะไปติดเรียกว่ากีฬาอื่นมาใช้ต้องเบรกไว้ก่อนครับ ไปทางซ้ายสวยครับพี่บอยอาร์ม ซ้ายลูกนี้ล็อกเข้าขวาอีกทีหนึ่งไปไม่ได้เอ็ม ให้ไหมบอย ล็อกอีกทีนึงเอ็มยิงมาแปรลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โห ลูกนี้ต้องกดนิดนึงครับนะเปิดหน้าเท้าเยอะเกินไปครับแปรหลุดออกไปเยอะเลยครับ เป็นโกคิกขึ้นมาครับนุเล่นสั้นๆครับบอล โอ้ดูครับแม่สวนกลับไปกลับมานี่น่ากลัวทั้งสองทีมครับอยู่ที่ความแม่นแล้วก็จังหวะสุดท้าย ยังได้ครับบอล ไปตรงกลางครับสอนชัย ทางขวามีสอนทองครับขยับประคองอยู่ ย้อนกลับมาสอนชัย ข้ามฟากมาสวยครับบอล บอลดูครับ ให้แล้วไปครับบอล อ้าวแล้วหลุดมาจังหวะนี้ยักษ์เขียว ไหลไปสวยครับเอ็มมาแล้วดูว่าจังหวะนี้สองคนครับยักษ์เขียว เอ็ม ย้อนกลับมาออฟเปิดไม่ค่อยดีครับแม่แต่ลูกนี้ก็สกัดผิดเหลี่ยมเหมือนกันครับทางด้านเกียรติเพชรแต่ยังเก็บกลับมาได้ตรงกลางครับ ตรงกลางนี่ว่างเลยครับดูครับแล้วยิงลูกนี้ให้ตรงกรอบครับ แล้วจะขอเปลี่ยนตัวครับตอนนี้จะเอาโน้ตลงมาครับสำหรับยักษ์เขียวครับถอดที่หนึ่งออกครับ แล้วเกียรติเพชรจะขอเปลี่ยนเหมือนกันครับอาธนงเดชมารอครับน่าจะเปลี่ยนเซนเตอร์ฮาล์ฟออกครับสำหรับเกียรติเพชร อ่าเป็นโกคิกขึ้นมาครับยักษ์เขียวสาดยาวขึ้นมาบอยจับลั่นครับลูกนี้ บอล กระโดดต่อมาแล้วลูกนี้ดูครับแม่เตะจังหวะสองชันแหลบออกหลังไปเป็นเตะมุมครับของเกียรติเพชร เกมตอนนี้ผ่านครึ่งทางมาสักพักแล้วครับโอ้โหว่าขวายิงลูกนี้ไม่เต็มครับบอลคืนกลับมาธนงเดช ล็อกไปเองครับธนงเดชเข้าขวายิงโอ้โห ลูกนี้มาใกล้เคียงเลยครับ
โอ้แล้วใครดูไงเนี่ยเพียบเตะใครเตะ
โกคิกขึ้นมาครับสาดลูกนี้ เก็บได้ด้วยพี่บอยแล้วเข้าขวาลองยิงโอ้โหมีไปหลบให้แต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ จังหวะแบบนี้ต้องบอกว่าเก็บได้หลายจังหวะแล้วแต่ว่ายังยิงได้ไม่เข้าเป้าสำหรับทางด้านยักษ์เขียวครับโดยเฉพาะทางด้านพี่บอยเนี่ยโอกาสเยอะกว่าเพื่อนเลยครับ ไปกับบอลได้ดีครับเป็นเรียกว่าศูนย์หน้าที่มีความเร็วครับ โอ้โหพี่บอยว่างเลยจับแล้ว ลูกนี้แม่ต้องชมนะเกียรติเพชรโอ้สอนทองครับจังหวะสุดท้ายครับโอ้ถ้าไม่ตามมาได้ยิงเหน่งๆโล่งๆคนเดียวแน่นอนครับโอ้จังหวะนี้ยังตามไปช่วยเพื่อนได้สวยครับแล้วเปิดจับมาเสาสอง บอลครับโหม่งเซ็ตมาอ่าแล้วไม่ออกด้วยครับเกียรติเพชร บอลโอ้โห ไม่ทันครับมา ดูว่าเติมจากข้างหลังมาข้างหน้าเลยครับบอลครับจังหวะนี้ โอ้โห ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเอ็ม เบส เบส โอ้แล้วให้มาสวยครับดูว่าจะเกี่ยวเอ็ม สายทางซ้ายครับออฟเปิดจังหวะเดียวพี่บอย ให้ชันแลบเอ็มยังถึงครับ คืนกลับมาเบส ให้ตรงกลางครับเอ็มยังพลิกไม่ได้เบสอีกครั้งตั้งขวาแล้วไม่ยิงครับ หลบเราให้ทีหนึ่งอู้ออฟเปิดไม่ดีครับแล้วโดนสวนกลับครับเกียรติเพชร ไหลทางซ้ายมาลูกนี้ เปิดหักคอแล้วเน่งๆยิงโอ้ติดเซฟแล้วโอ้โห เหลือเชื่อครับไม่ได้ครับตอนนั้นเกียรติเพชรสามคนครับตรงนั้นครับ โอ้โหแต่โดนเคี่ยวมาได้ครับเหลือเชื่อจริงๆครับไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ โอ้จังหวะนี้ยังไงก็น่าจะขึ้นนำแล้วครับเปิดมาตรงกลางนี่สามคนครับ โอ้ใครก็ได้ครับขอมันแปลเหน่งๆสักนิดหนึ่งครับมา ดูครับอีกทีหนึ่ง corner kick จริงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหเกียรติเพชรครับเหลือเชื่อจริงครับสามคนไม่ได้ประตูครับ จังหวะตบกลับมานี่สามคนครับใครก็ได้ครับโอ้ขอให้ยิงแบบเหน่งๆหน่อยครับ โอ้แล้วดูว่าธนงเดชไปเอาบอลกลับมาสวยครับเกียรติเพชรสั้นๆออกมาทางซ้ายครับบอล บอลเข้าในแล้วครับแล้วให้ตัดตรงกลางมาสวยแล้วสอนชัย ย้อนกลับมา ดูว่าธนงเดชแม่ตอนนี้ไปเร็วตามเกียรติเพชรนี่เริ่มจะเป็นรองเหมือนกันครับยักษ์เขียวทันแหลบนิดนึงจังหวะสอง สอนชัยไปตั้งกันใหม่ครับบอล อ้าวจ่ายชันแหลบยังได้ครับสอนชัย ขวาว่างครับสอนทองเปิดจังหวะเดียวสวยครับแล้วหลุดมาจับบอลโอ้โห ไปจับบอลลั่นครับประตูครับจะสวนกลับทีอาเป็นลูกทุ่มของยักษ์เขียวครับ แล้วขอเปลี่ยนตัวแล้วครับยักษ์เขียวครับมา จะเปลี่ยนเอา ทางด้านพี่เหน่งกลับลงมาครับ ลงมาเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าจะไปเล่นตรงไหนครับ ตูมไกลมาสวยบอย บอยครับดูครับแหวกมาไม่ผ่านธนงเดชแล้วโดนสวนกลับครับสอนชัยมีเพื่อนวิ่งเติมครับตรงกลางให้ทางซ้ายครับแต่งแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้เกียรติเพชร เปิดทางขวามาสวยพี่เน่ง โอ้โหย้อนให้เพื่อนเล่นยากเลยครับมา ดู เป็นลูกทุ่งครับให้ทางด้านเกียรติเพชรครับเดี๋ยวก่อนครับผู้ตัดสิน น่าจะให้เปลี่ยนบอลก่อนครับ ตูมซานมาตูครับ สอนชัย โดนประกบติดอยู่ลูกนี้ปั๊มบอลกันจังหวะสองพี่เน่ง ถึงก่อนแล้วพี่บอยดูครับซ้ายมีขวามีให้ทางขวาครับพี่เน่ง ยังไงครับจับแล้วรอเพื่อนลูกนี้เอ็มไม่ถึงครับโดนสวนครับให้มาอาแล้วบอลครับเก็บได้ด้วยครับเกียรติเพชรแต่หลบมาแล้วโดนกระแทกลูกนี้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ เป็นฟรีคิกครับจังหวะโดนกระแทกนิดนึงครับไม่แรงแต่ก็ฟาวล์ครับจะขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับข้างสนามครับ โอ้จะถอดแล้วนะเจมศักดิ์ออกครับ เปลี่ยนเอาเบียร์ลงมานี่เล่นคนละตำแหน่งกันครับเดี๋ยวต้องดูการปรับของกันนะ เกียรติเพชรกับน่าจะดันเอาทางด้านสอน ทองขึ้นไปครับเพราะว่าเบียร์นี่เป็นตัวรับครับไม่ใช่ตัวรุกครับ อ่าแล้วบอลครับฟรีคิกลูกนี้จะได้รับหน้าที่ครับกำแพงสองคนครับบอล ยิงแล้วไปไหนครับ โอ้โห ลูกนี้ยิงบอลออกจากเท้านี่เกาหัวยิกยิกยิกเลยครับ เป็นโกลคิกขึ้นมาครับเหลือประมาณสองนาทีเสร็จๆครับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ โกลคิกครับของยักษ์เขียว ทิ้งยาวเลยครับเบสลูกนี้ทันหรือว่าโอ้โหบอย มาถึงก่อนด้วยแล้วมือไปโดน บอยครับจังหวะนี้ครับ
เมื่อกี้มันตกอ่ะเมื่อกี้
ยิ้มตกก่อนไอ้เนี่ย น้องเดช แต่สั้นๆครับบอล บอลมองเพื่อนอยู่ว่าตัวไกลครับให้ทางขวาครับ เบียร์ครับลงมาเพิ่งสัมผัสบอลแรกเปิดมาลูกนี้ไม่ถึงครับเบสหม่งทิ้ง ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับสำหรับเกียรติเพชรฤดูกาลที่แล้วนี่ถือว่าผลงานค่อนข้างจะดีครับสำหรับเกียรติเพชร อ่าเป็นเกมแรกของฤดูกาลครับเกมนี้ ยังทำประตูกันไม่ได้ครับสำหรับเกียรติเพชรกับยักษ์เขียวเคยเจอกันมาแล้วครับคู่นี้ครับ เบส ไม่ผ่านครับอ่าแล้วจังหวะสอง ไอ้ฉลับแล้วแตะไปทางขวาก็มือเจอเบสมาเหลี่ยมเอา ฟาวว่ามือไปออกครับเบส เนี่ยมือไปกลางออกมาครับลูกนี้ถ้าไหลเบียดไหลไม่ฟาวแน่นอนครับแต่ว่าจังหวะไปเรียกว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยมือออกมาข้างนอกแล้วไปดันครับ เสียฟาวไปครับอ่าเรามาดูว่าฟรีคิก ของทางด้าน เกียรติเพชรครับ จะยิงได้ดีขนาดไหนครับ สอนชัยครับอยู่ที่บอลครับ คนเดียวเลยครับวิ่งมาลูกนี้ยิงเองแล้วไม่ผ่านครับกองหลังเตะทิ้ง โอ้ดูครับแม่เบสนี่กระตุ้นเพื่อนเลยครับตำแหน่งอย่าหลุดครับ ให้มาโอ้เปิดลูกนี้ยากครับแม่ เปิดล้นออกหลังไปเองครับทางด้านสอนชัย ตอนนี้เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ยังไม่มีสกอร์แม้แต่ลูกเดียวครับเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ให้ขนาดเส้นครับคุณเอก คุณเอกจะให้ต่อลูกนี้ชันแลบแล้วได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับเกียรติเพชร อาสอนชัย จับบอลลั่นไปนิดนึงแล้วดูว่าปั๊มบอลเอาชนะไม่ได้ครับเอ็มไม่มีเพื่อนวิ่งไปเอาบอลครับดูครับชิปมาสวยพี่บอยพักแล้ว โอ้โหจังหวะสุดท้ายครับ เราถึงก่อนด้วยโอ้โหดูความขยันครับพี่บอยเอ็มล็อกเข้าซ้าย เราจะไหลตรงนี้ชันแหลบนิดนึงจังหวะท้ายปล่อยออกข้างเอาไปลูกทุ่มอยู่ในช่วง นาทีตอนนี้นาทีสุดท้ายหมดแล้วอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ เปิดจัดมาลูกนี้ไม่ผ่านตาลงเดชเตะอัดเลยครับแล้วได้เป็นลูกทุ่มครับเกียรติเพชรเล่นเร็วทันทีครับแต่หมดเวลาการแข่งขันไปก่อนครับอ่าเดี๋ยวพักดื่มน้ำแก้เกมมาสักครู่เดียวสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ